ครับ ผ่านแล้วครับคนละตัวเลยครับ แกะเลยครับ มาจากปทุมนะครับอยู่แถวไหนครับลำลูกกาหรือแถวไหน
คลองสาม
คลองสามนะ อ่ะพี่ฟรีครับ เอาฟ้าตัวหนึ่งครับเขียวตัวหนึ่ง ดึงสลักได้เลยครับมาแกะก่อน ของเก่าอันนี้ iPhone อยู่แล้วนะอันนี้มือถือหาย
ค่ะ
<laughs> ของเก่า Android ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวทำ Apple ID ให้ก่อน อันนี้สีเขียวนะครับโอเคครับ อันนั้นฟ้าเนาะ ดึงสองข้างนะดึงยังครับ โอเค เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวติดฟิล์มให้ก่อนนะครับ
มา8ริวจัดได้ iPhone 15 Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่เด็กไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะ5 นาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือ8ริวฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว